สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนมาเปิดพลังทีมหลัก 6 ตัว 706 ล้านกับ 3 ทีม 1,600 ล้าน พร้อมกับยอดเติมเหรียญสะสมอีก 1 ล้าน มาดูกันว่าทั้ง ID จะโหดขนาดไหน ตัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง Morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือภาพยักษ์หนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้ได้เวลาที่เราจะมาเปิดพลังที่แท้จริงของ ID ลุงเซิร์ฟเวอร์ 210 กันนะครับมาดูกันว่าทั้ง ID เนี่ยจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ 41,000เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมานะครับส่วนใครที่อยากดันพลังไวๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลยลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง Mor Ming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูที่หน้าอันดับก่อนนะปุ๊บนี่อันดับ1นะพลังสูงสุดอยู่ที่706 ล้านและดูอันดับ2อันดับ3อันดับ4ดิคือพลังห่างกับเราครึ่งนึงอ่ะเรียกว่าเท่านึงก็ได้นะครับคือแบบว่า ID นี้แบบว่าตีคู่กับ Nobody X นะของจริงนะครับสำหรับ ID นี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของทีมหลักกันบ้างนะครับทีมหลักนี่กาโลตัวเดียวพลัง 123 ล้านนะครับตัวนี้ passive 2นะครับแล้วก็ที่สำคัญอาวุธ 4 ดาวนะโคตรสุดนะสำหรับกาโลตัวนี้นะบอกเลยว่าดาวม่วงนี่คือเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดาวม่วงให้ดูนะแต่ขอเริ่มที่ตัวละครก่อนมา กาโล passive 2นะพลัง 123 ล้านนะครับคิง passive 2นะพลัง 122 ล้านนะครับยุ่ง passive 2นะครับพลัง 119 ล้านนะครับกระบองเหล็ก passive 2พลัง 116 ล้านนะครับแล้วก็เกียโล passive 3นะครับพลัง 115 ล้านนะครับเกวิน passive 2พลัง 107 ล้านนะครับแล้วก็เป็นซุยริว passive 2พลัง 93 ล้านนะครับโบลอส passive 2พลัง 87 ล้านนะครับแล้วก็จักรพรรดิเด็ก passive 3พลัง 87 ล้านนะครับแล้วก็แฟต passive 2พลัง 85 ล้านนะครับราชาทะเล passive 1พลัง 85 ล้านนะครับแล้วก็เป็นโซนิก passive 1พลัง 77 ล้านนะครับแล้วก็เป็นโบเป็นจีนอส passive 1พลัง 55 ล้านนะครับเป็น G4 passive 1พลัง 51 ล้านนะเป็นกระบองเหล็ก passive 1พลัง 49 ล้านนะเป็นอะตอมิก passive 1พลัง 44 ล้านนะเป็นเฮลไฟ passive 1พลัง 44 ล้านนะที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวละคร SSR บวกเก่านะบอกเลยว่า 3 ดาวแบบว่า part 3อาวุธ 3 ดาวครบหมดเห็นไหมยันจักรพรรดิเด็กยังอาวุธ 4 ดาวให้ดูแทงเขาก็ 4 ดาวดูเห็นไหมคือหูเนี่ยเห็นไหมไม่ธรรมดานะอาวุธ4ดาวนี่คือเยอะมากนะแบบคือแบบบางตัวนี่ถอดทิ้งไปแล้วก็มีนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่นะครับพวกดาวม่วงตัวละครสำคัญสำคัญในทีมนะนี่เห็นปะเกวินก็อาวุธ4ดาวนะครับดาวม่วงคือแบบแน่นๆนะทุกอย่างนี่คือแบบว่าแน่นหมดนะเห็นปะอ่ะดูนี่เป็นไงไม่มีแหว่งครับไม่มีแหว่งดูนี่ ยุงก็4ดาวนี่แม่คิงก็4ดาวครับไม่มีครับไม่มีตรงไหนแหว่งครับคือแบบว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับก็คือ6ตัวตอนนี้พลังอยู่ที่704ล้านนะครับเป็นไงตึงจัดนะครับสำหรับตัวละครลุง210เนี่ย บอกเลยว่าตีคู่กับ Nobody X นะ ID เนี่ยคือเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของกระเป๋ากันบ้างนะว่าสุดขนาดไหนนะเดี๋ยวเลื่อนมาดูยังมีอีกนะเนี่ยเราสามารถเลือกนะหินพวกกงพวกโกอะไรได้นะเอามาปลุกตื่นได้นะแล้วก็จะเป็นพวกหินเก่าๆพวกกลยุทธ์ต่างๆนะดูอันนี้ก็ยังมีลูกแก้วอยู่นะเห็นไหม G4 กับ King นะนี่แล้วก็มีกล่องหินอีก4นะโคตรสุดนะดูเห็นไหมลูกแก้วเก่าๆอีกบานนะครับที่ไม่ได้ทำนะดูเศษแดงอีก151ครับแล้วก็จะเป็นนี่เป็นไงพวกหีบเลือกอัญมณีนะอันนี้คือยังไม่ได้เลือกนะเพราะว่าตอนนี้คือมันสุดแล้วไงคือมันสุดแล้วนะเห็นไหมพวกกลยุทธ์ต่างๆนี่คือบานนะบอกเลยว่า คือตัวละครใหม่เข้าปุ๊บปั้นสุดพลัง100กว่าล้านยังได้นะครับดูนี่ตัว supply กัน405นะครับตัวแดง110ใบนะครับแล้วก็จะมีตัวนะครับตัวกลยุทธ์อีก253นะครับตัวดำอีก301นะครับตัววุ้น150นะครับตัวรูน246นะครับตัวม่วง708ใบคือสามารถล้างตู้แล้วล้างตู้อีกคือแบบว่าได้ 7-8 รอบอะบอกเลยว่าโคตรสุดนะสำหรับตัวม่วงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูพวกของต่างๆที่เราแบบสามารถทำการปลุกตื่น part 2 part 3ได้นี่คือบ้านนะบอกเลยหินฮีโร่อีก11นะหินปีศาจอีก3นะก็จะเป็นพวกลูกแก้วตัวละครเก่าๆนะเห็นไหมแต่คือข้อเสียของ ID นี้นะครับคือไม่ค่อย meta สักเท่าไหร่นะแต่ว่าสุดจริงนะในส่วนของของนะอ่ะ ค่าย-1นะเปิด buff ครบแล้ว3อันนะสำหรับใครที่ถามผมนะว่าเปิดสนามแล้วมีอุกกาบาตตกทำยังไงนะคือคุณใส่โจมตีร่วมอันนี้นะคุณก็จะเปิดสนามแล้วมีอุกกาบาตตกได้เองนะเห็นไหมนี่คือค่าย-1เนี่ยยังเปิดมาแล้ว3อันเนี่ย buff นะแล้วก็ค่าย-2ก็มีสีแดงเหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้โม้นะโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับแล้วก็ในส่วนของ rune เนี่ยดูอ่ะ นี่คือ rune โล่กรอบทอง3ดาวนะครับแล้วก็ rune ดาบกรอบทอง5ดาวนะครับ rune ม่วงกรอบทอง4ดาวนะครับ rune หัวใจกรอบทอง5ดาวนะครับ rune เขียวนี่ยังไม่มีกรอบทองนะแล้วก็ rune แดงก็ยังไม่มีกรอบทองนะเดี๋ยวมาส่องในส่วนของอัญมณีกันบ้างนะครับดูอัญมณี7ดาวนั้นแน่นนะบอกโหแน่นนะเห็นไหม7ดาวนะครับนี่7ดาวมีอันนี้6ดาวนะปุ๊บดูอันนี้นี่7ดาวหมดนะครับเป็นงานตึงจัดนะครับที่สำคัญนะไอ้กล่องที่บางอันที่คือยังไม่แลกนะเพราะว่า7ดาวนี่มันคือตันสุดแล้วเว้ยน้องๆ7ดาวมันคือตันสุดต้องรอลุ้นใหม่เท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของกลยุทธ์กันบ้างนะบอกเลยว่าดาวแน่นจนแทบไม่มีแบบว่าแทบไม่มีที่ให้เพิ่มดาวแล้วอ่ะคือต้อง ต้องเป็นแบบกลยุทธ์ดาวม่วงอ่ะคือมึงต้องอัปเกรดดาวม่วงมาถึงจะสามารถทำการอัพได้นะเห็นปะนี่แทบจะไม่มีที่ว่างให้อัพนะเห็นปะหูเครื่องแน่นนะบอกเลยสำหรับ ID นี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ3ทีมกันบ้างดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนนะฟุบโอเคกดมาที่ดวลสุดยอดนะฟิงเน่ อ่ะเอาสนามนี้เลยก็ได้นะครับ3ทีมตอนนี้เนี่ยพลังรวมอยู่ที่ 1,600 คือ1,672 ล้านนะโคตรโหดโคตรอะไรนะเดี๋ยวมาเจาะลึกในส่วนของ3ทีมกันบ้างว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับอ่ะทีมที่จัดไว้ทีมแรกนะก็จะพลังอยู่ที่641 ล้านนะจะมีกาโร่กับบองเหล็กนะฟิดิกแมนนะมีโบลอสมีเกวินแล้วก็เป็นมอร์กิโตเกิลนะครับทีมที่2พลังอยู่ที่588 ล้านนะครับจะเป็นซุยริวเป็นแฟบกายแสงเป็นคิงเป็นจักรพรรดิเด็กเป็นเกียโรแล้วก็เป็นราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ทีมที่3เนี่ยจะมีแฟลชประกายแสงนะครับจักรพรรดิเด็กโกโกสึเมลสกาแทงท็อปแล้วก็วอตด็อกแมนนะก็คือหมานี่คือใส่หมามาเพื่อเอาลูกไฟเลยนะทีมนี้นะพลังยังอยู่ที่449 ล้านอ่ะพี่จะโหดไปไหนอ่ะ3ทีมก็เปิดไปแล้วทีมหลักก็เปิดไปแล้วนะครับที่เหลือนะก็คือหน้าเติมเงินนั่นเองนะกดมาตรงนี้นะฟึบอ่ะเหรียญที่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะคือโหดจัดนะเห็นนะเหรียญที่ยังไม่ได้ใช้นะแล้วก็เหรียญที่เติมไปเนี่ยคือ1ล้านนะครับถ้าถามว่าเติมไปกี่บาทนะคุณก็เอา1ล้านเนี่ยไปคูณ5นะคุณก็จะได้ยอดเติมเงินของ ID นี้นะบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะคือแบบว่า เดี๋ยว ID นี้เนี่ยก็ค่อยเอามาเปิด G Not นะครับ UR บวกแล้วก็มาทำการปั้นสุดแล้วก็รีวิวนะหลังจากนี้ก็ต้องภาวนาเนี่ยว่าจะเอาตัวละครอะไรบ้างนะแต่สำหรับ ID เนี่ยคือถ้าเอาตัวละครใดตัวหนึ่งแล้วเนี่ยจะปั้นสุดแน่นอนนะพลังตัวเดียวเนี่ยคือหลักร้อยล้านขึ้นนะคือปั้นสุดปั้นโหดปั้นแบบว่าแทบจะหาตัวจับยากนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของโหมดดวลต่างๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเปิดนะครับรอบที่ ID นี้นะครับได้ดวลกับ Nobody X ให้ทุกคนได้รับชมนะครับเพื่อเป็นการปิดคลิปอย่างสวยงามสำหรับ ID นี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งหมอเป็นไปสารซับนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหน